สวัสดีครับมาดูแนวทางคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ มาเดินครับชุดนี้เป็นสองตัวล่างนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวผมจะใช้สองตัวล่างหนึ่งเป็นหลักนะครับ นะครับ ซึ่งมันมีคู่คือไต้หวันและเกาหลีเดี๋ยวมันจะมาคุยกันที่หลังว่าเออเราจะรูดยังไงตัวไหนดีนะครับก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าตรงนี้ผมลงให้นี่เป็นการชั่วคราวในบางวันนะครับผมไม่สามารถรู้ผลลัพธ์ในวันนั้นได้นะครับ เพราะว่าอย่างทั้งคู่นะครับไต้หวันกับเกาหลีว่าในปีนึงประมาณสองร้อยสี่สิบห้าวันยังไงก็มีผิดนะครับ มันถูกทุกวันเป็นไปไม่ได้นะครับ อย่างตอนนี้ตลาดหุ้นทั้งคู่เปิดมาจริงๆประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับผิดอยู่ประมาณยี่สิบห้าวันนะครับยังไงก็มีหลุดนะครับ ส่วนท่านที่ส่วนท่านที่อยู่ในสมาชิกในไลน์กลุ่มก็รูดกันได้ทุกวันครับเป็นหลุดแล้วก็ทบมาวันวันต่อมาครับช่วงถูกก็จะถูก บางบางช่วงก็ถูกยาวๆแบบนี้ครับสี่ถึงห้าวันคือถูกยกอาทิตย์นะครับ แต่ว่าในการผมลงชั่วคราวนี้ผมตอบไม่ได้นะครับว่าผลวันนั้นจะเป็นยังไงนะครับ โอเคมาดู เลขของวันพฤหัสนะครับเลขวันพฤหัสคือเลขเลขกลางที่สี่สามนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือก็เอาสี่ สี่สิบสามลบยี่สิบสี่จะได้สิบเก้านะครับแล้วก็สี่สิบสามบวก ยี่สิบสี่จะได้หกสิบเจ็ดนะครับจะเป็นเลขครบครบทั้งหมดนะครับ ส่วน เลขของวันวันพุธนะครับคือเลขสี่แปดครับแล้วหลายท่านจะถามจริงไหมครับเลขสี่แปดก็เนี่ยครับไม่จำเป็นต้องเชื่อผมครับ พอมองเห็นนะครับ นี่ครับสี่ สี่แปดนะครับสองสี่ถึงสี่แปดถึงเจ็ดสองนะครับ นี่ครับ คู่ไต้หวันเกาหลีนะครับสองทับเก้าทับหกสาม สองตัวล่างนะครับขีดเส้นสีม่วงนะครับเลขสี่แปดนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับสองสี่ถึงสี่แปดถึงเจ็ดสองนะครับ ก็ มันก็จะ ไต้หวันปิดที่เจ็ดแปดคือหลุดไต้หวันนะครับแต่จะมาเข้าที่เกาหลีเกาหลีปิดสามหนึ่งนะครับ เกาหลีปิดสามหนึ่งนะครับ ก็ส่วนที่ผมบอกว่าถ้าไต้หวันเข้าคือหยุดนะครับคือเนื่องจากมันมีสองรอบคือสมมติถ้าไต้หวันเข้าคือหยุดนะครับคือถูกแล้วนะครับส่วนถ้าไต้หวันไม่เข้าก็ต้องมันทบไปที่เกาหลีนะครับ หลายท่านเข้าใจนะครับคือสมมติไต้หวันทะลุไปหนึ่งบาทนะครับมันไม่ถูกนะครับเกาหลีก็ต้องเป็นสองบาทนะครับพอถูกเกาหลีสองบาทคือผมสมมติที่ท่านเป็นรูดเว็บที่จ่ายเก้า เก้าสิบสองบาทนะและหลายเว็บจ่ายเก้าสิบสี่จ่ายเก้าสิบห้ามีเยอะแล้วเหมือนกันนะครับสมมติจ่ายเก้า เก้าสิบสองนะครับถูกสองบาทรอบบ่ายรอบคู่เกาหลีก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับ ทุนรวมคือไต้หวันหนึ่งบาทเกาหลีสองบาทเป็นทุนรวมสามบาทนะครับ สามบาทเลขครบๆคือสี่ สี่สิบเก้าตัวนะครับ สี่สิบเก้าคูณสามคือหนึ่งร้อยสี่ สี่สิบเจ็ดนะครับลบด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับถูกได้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ที่เกาหลีครับก็คือยังเหลือกำไรอยู่นะครับหลายท่านลองไปบวกลบดูเองก็ได้นะครับส่วนท่านที่รูดเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าก็จะได้กำไรเยอะขึ้นกว่านี้มากมากกว่านี้นะครับ ส่วนถามว่าทุนในการรูดใช่ไหมครับในการรูดหุ้นชุดหนึ่งนะครับผมแนะนำว่าควรจะมีทุนสำรองไว้เต็มที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาทครับทำไมผมพูดอย่างนั้นครับช่วงที่มันถูกทุกวันเนี่ยทุนท่านก็เก็บไว้เฉยๆครับเพราะคือถ้ามันไม่ถูกรอบนี้ก็มาถูกถ้ามาถูกไต้หวันก็มาถูกเกาหลีอย่างเงี้ยครับก็เก็บไว้เฉยๆครับในแต่ละวันส่วนในวันที่หลุดนี่จำเป็นต้องชักทุนออกมาส่วนหนึ่งเลยครับ จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับตามแต่ละท่านรูดนะครับคือไอ้พันห้าสองพันนี่คือประมาณรูดตัวละสองบาทสามบาทครับเป็นกรณีที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ ส่วนถ้าใครที่อยากจะทักทายไงก็ทักทายพูดคุยกันได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี ตามนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดี อี ซี เอช เอ นะครับ ก็ เลขถ้าท่านสนใจในไลน์กลุ่มนี้ก็แบ่งปันกันในรูดครับเดือนละสามร้อยบาทครับฟังไม่ผิดครับเดือนละสามร้อยบาทครับหุ้นทั้งสี่ชุดเหมือนตอนช่วงที่ผมยังลงให้อยู่ใน ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมที่ลงให้ฟรีๆอยู่ทุกวันอยู่นะครับช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่แล้วเหมือนกันนะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูผลกันนะครับคู่ไต้หวันและเกาหลีสอง สองตัวล่างนะครับเลขกลางที่สี่ สี่ สามนะครับ